นี่ครับ อันนี้เป็นร้านบะหมี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะ ชื่อร้านอร่อยมากนะ เป็นก๋วยเตี๋ยวกึ่งแบบสุโขทัยนะครับ ก็จะมีนี่ มีหมูแผ่นๆ มีลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาเขาอร่อยมาก แล้วก็มีอันนี้ มีตับ มีตับ เห็นไหม แล้วก็มีไข่ยางมะตูม 1 ฟอง ครึ่งฟอง แล้วก็มีแผ่นเกี๊ยวนั่นเองนะครับ อร่อยมาก อร่อยมาก ตัวชิ้นปลาเขาไม่คาวแล้วดีมากคุณผู้ชม อร่อย มาถึงนี่มาก คือเขามีนั่งกินที่ร้านด้วยนะ ร้านเขาอยู่ที่ ICON บางบัวทอง นะครับ คือเขามีอาหารหลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่เขาดัง ต้มยำโบราณ กะเพราหมูตุ๋น เย็นตาโฟ นะฮะ ข้าวคลุกกะปิ หลายอย่าง แต่แนะนำว่า ให้ไปทาน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณอร่อยมาก อร่อยแบบอร่อยเลย เทียบเท่าร้านในห้างเลยอ่ะ แล้วที่นี่เขาใช้มะนาวแท้ด้วยนะ <coughs> อร่อย 40 บาทเองไม่แพงด้วยทุกคน สั่งผ่านพวก Delivery ได้นะ มีหมด สำหรับใครที่อยู่ย่านบางบัวทองไม่รู้เอ๊ะจะกินอะไรดี แนะนำก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ เขาชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวปากสั่นปากสั่น ไปติดตามกันได้ อร่อย อร่อยมากแนะนำ หมูชิ้นใหญ่มาก อร่อย หมูมีความเด้ง มีความหนุบ มีความหวานของหมู อร่อย เอาเป็นว่าใครที่อยู่ย่านบางบัวทอง ปากเกร็ดอะไรแถวเนี้ย ลองมาทานดู ร้านก๋วยเตี๋ยวปากสั่น อร่อยมาก ราคาไม่แพง ปริมาณเยอะนะครับ แล้วก็สะอาดปลอดภัยแน่นอน กินที่ร้านก็ได้นะนั่งแอร์เย็นๆนะฮะ หรือว่าจะแบบ Delivery ไปกินที่บ้านก็ยังอร่อยอยู่นะครับ คลิปหน้าจะมาแนะนำอะไรอร่อยๆอีกฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกุ้งกุ้งด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีจ้า